จะจับมือเธอเบาๆสักครั้งฉันยังห้ามใจ ไม่อยากจะให้ใครเขามองไม่ดี
คนหนึ่งเต้นอีกคนหนึ่งตีความ
แต่เธอทำไมไม่แค่หัวใจผู้ชายคนนี้ ทำอย่างก็ไม่มีฉันในสายตา
ไม่ต้องเต้นนะ บีมไม่ต้องเต้นไม่ต้องเต้น
ห้ามเต้นถึงนี้
เขาสนิทขนาดไหนเธอถึงต้องหัวใจ อะไรนักหนา อยู่ตลอดเวลา เธอไม่รู้ว่าฉันปวดใจ ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไร หา เห็นหรือเปล่า เห็นน้ำตา เวลาที่เธออยู่กับใคร ต่อหน้าฉันเธอทำอย่างนั้นได้อย่างไรหา เหมือนเธอกำลังฆ่ากันช้าๆเพื่อเธอจะลืมว่าเรานั้นยังรักกัน
พ่อมาหา อ่ะเดี๋ยวคอมเมนต์เองก่อน
ยังยังเก่งท่อนต่อหน้าฉันท่อนหนึ่งสองครับ
เป็นปัญหาใหญ่ของหนูนะเรื่องการเกร็ง
ครับ
ค่ะ พ่อมาหา น้องร้องดีไหม
อยากให้มีพลังกว่านี้ครับ
ดีไหม
ยังไม่มีพลังพอครับ
น้องดีไหม
คือสำนวนดีแล้วครับแต่ยังไม่มีพลังพอครับ
เอ๊ะเอ๊ะไปตบพ่อมาหาสิครูถาม ครูขอแค่ขอแค่คำตอบว่าดีหรือไม่ดีแค่นั้นขอ hardcore เลยไม่ต้องมีคำอธิบายร้องดีไหม
ไม่ดีครับ
โอเค ร้องน่าฟังไหมเอ๊ะ
มันปกเปียกไปนิด
น่าฟังหรือไม่น่าฟังอ่ะมาหามาตบพี่เอ๊ะ น่าฟังหรือไม่น่าฟัง
ก็ฟังได้ครับ
น่าฟังหรือไม่น่าฟัง
น่าฟังครับ
ฟลุ๊กน่าดูไหมครับ
น่าดู
ส่วนตัว
นะ
โอเคมีเสน่ห์ไหมถัง
อืมแข็งไปครับ
มีเสน่ห์หรือไม่มีเสน่ห์
มีครับมี
อืม โอเค get ไหมคะ บีม get ไหม get comment เพื่อนไหม
ก็ ยังไม่เก็ตดีไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยครับยัง
อือฮึ ก็ดีก็ไม่ดีก็คือดีไงไม่ดีก็คือไม่ดีไง
ดี ครับ
จะไป get ทำไมก็ไม่ต้องคิดไม่ต้องตีความต่อนั้นเลยคือแสดงว่าคนดู เอาฟังคุณฟุกคนดู บอกเราแค่นั้นแหละ ชอบก็คือชอบไม่ชอบก็คือไม่ชอบเขาไม่สามารถมาบอกเราไม่ชอบเพราะอะไร ใช่ไหมคะนี่หนูต้องสังเกตเองว่าวิธีไหนที่มันโอเคไม่โอเคถ้าหนูคิดว่าหนูยังมีอาการเกรงอยู่หนูก็ยังแก้เกรงไม่ได้มันก็มันก็แสดงหนูยังไม่แก้ปัญหาในเรื่องความน่าดู ใช่ไหมคะและน่าดูเนี่ยมัน มันเป็นเป็นเรื่องรสนิยมด้วยนึกออกไหมคะทีนี้บอสตีความอันนี้ไม่ได้มีแดนถูกไหมฮะ
มีเป็นอาการครับ
อืม
อาการของ
อืม
คนความรู้สึกของ
เสียใจครับ
ผู้ชายเสียใจ
อืม
เสียใจที่ว่าทำไม ตอนอยู่กับเราอะครับทำไมเขาไม่แบบรู้สึกแบบนี้ กับเราแทนที่จะ คือเราไปเห็นเขากับผู้ชายคนหนึ่งครับ
อืม
ที่ <coughs> ทำทำเช่นแบบกอดกันจับมือกัน
อ่ะ อันนี้หนูเล่าหนูเล่ารายละเอียดจริงๆมันคือแค่
เสียใจครับ
แค่เสียใจถูกปะแล้วก็จะบอกความรู้สึกเสียใจถูกไหมฮะ หนูต้องรู้สึก แต่ต้องไม่แสดง ตอนนี้มันแสดงแสดงว่าเสียใจแต่ไม่ได้รู้สึกว่าเสียใจถ้าหนูจะจะจะตีความเพลงนี้ด้วยความรู้สึกถูกไหมฮะ แล้วก็อย่าลืมว่า week ที่เรา week ที่ที่แล้วเราพูดกันเรื่อง keyword เลยของของ ของของความสำเร็จในการถ่ายทอดคือเรื่องของหัวใจ เมื่อกี้กุ๊กเมื่อกี้จะได้เปรียบนิดนึงมีเวลาเยอะมันกำลังจะ blend เรื่องความตอนนี้ปัญหาที่พวกหนูไปไม่ถึงจุดอันนึงคือหนูไม่ได้ใช้หัวใจร้องเพลงจริงๆหนูยังใช้เรื่องของแบบฝึกหัดหนูยังใช้ของเรื่อง skill อย่างเดียวอยู่เอ๊ะเข้าใจปะแล้วก็หนูยังใช้รูปแบบเดิมๆบางคน มันก็จะไม่ได้เลยมันไม่เจอเสน่ห์ ฟุกเพิ่งเจอเสน่ห์ตัวเองเมื่อคราวที่แล้วเองว่าการร้องแบบธรรมชาติที่ไม่ต้อง โชว์แบบว่าพ่นไฟหรือ ad-lib เนี่ยมันเป็นเสน่ห์อันหนึ่งรอยยิ้มที่เป็นธรรมชาติ ถูกไหมคะทุกคนก็จะต้องสะสมแหละว่าอันไหนที่มัน work ไม่ work แล้วแบบเดียวก็ไม่ใช่ work ไปตลอดนะ บาง week มันก็อาจจะไม่ใช่แบบนี้จนมันจะกลายเป็นตัวตนของเราได้ชัดเจนขึ้นนะคะอ่ะต่อไปค่ะ ทุกเพลงอะไรนะ
ให้รักเดินทางมาเจอกัน
รักเดินทาง อืม
นี่ไม่ได้ ยังไม่ได้
อันเนี้ยอันเนี้ย
เพราะเพลงนี้ไม่ได้มีอะไร
ช่วยด้วย
อืม
ลองพอๆแต่ว่า
แป๊บนึง
วีคนี้ฝันแล้วใฝ่ระวังนะสมาธิไม่เท่าวีคที่แล้วนะจ๊ะ ระวังนะจ๊ะ
อย่าประมาท นะ รู้ไหมเอ๊ะ
เออวันนี้เห็น วันนี้วันนี้กับเมื่อวานเห็นพลัง ของฝากรัก
เอ๊ะปากเอวบ่อยมาก
ขึ้นมาในระดับที่ดี ฝันแล้วใฝ่เริ่มรู้สึกว่า
ทุกทุกวีค
ทุกวีคแก
อืม
ต้นเหตุของความเสียใจ ก็คือความจริงที่สองเราไม่พูดกัน ไม่เคยจะมองตากันได้ได้คิดและทำอะไรไปตามต้องการ โดยไม่สนใคร ต้นเหตุของรอยน้ำตา ไม่เคยเยียวยารักษาด้วยความเข้าใจ มันเป็นเพราะความไม่รู้ไม่เคยดูให้ลึกลงไปข้างในหัวใจ ได้แต่ทนเก็บไว้ผิดอะไรไม่เคยคิดถามเมื่อไรจะเข้าใจ เมื่อไรจะรักกันหากเราทั้งสองไม่ยอมเปิดใจ ให้คำว่ารักเดินทางเมื่อเจอกันเมื่อไรจะเข้าใจ ได้ไหม คนดีช่วยพังทั้งหลายกำแพงที่มีให้เราทั้งสองมีวันที่ดี ที่สวยงาม
อืมนี่สี่สี่
อะไรเงี้ย
ได้ได้อ่าลืมถามของหนูคือบทเอ่อ ธีมของหนูคืออะไรคะ
ตีความ
ตีความว่าก็คือ มีอารมณ์โกรธกับกับ ไม่เข้าใจ
อือฮึแล้วบทบาทก็คืออะไร
บทบาทก็คือพยายามจะปรับปรับความเข้าใจ
<laughs> หนูเป็นหนูหนูแสดงอารมณ์นั้นจริงๆหรือว่าหนูเล่นเป็นนักร้อง
อะไรนะครับ
หนูหนูเล่นเป็นนักร้องเพื่อถ่ายทอดหรือว่าหนูแสดงตัวตนของคนที่เป็น ตัวแสดงจริงๆ
ก็คือ พยายามปรับความเข้าใจโดยการร้องเพลงให้เขา
หมายความว่าหนูกำลังถ่ายทอดเป็นผู้ชายผู้ชายในในเนื้อเรื่องหรือว่าหนูเป็นนักร้องเพื่อถ่ายทอดเรื่องนั้น
ลอง เป็นคนในเรื่องครับ
เป็นเป็นเป็นตัวเล็กตัวแสดงเลยถูกปะ โอเค อ่ะคอมเมนต์เองค่ะ
ก็ ยัง ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ
ไม่ดียังไงล่ะลูก
ไม่ดีก็คือยังไม่ยังทำไม่ถูกว่าแบบจะไปตรงไหนอะไรอย่างนี้ยังคิดไม่ออกแล้วก็อยู่กับขาไม้นานเกินไป
อ่า โอเครู้สึกว่ารูปแบบยังไม่ลงตัวเนี่ย
ใช่ครับ
โอเคอ่ะ เพราะไหมคะถัง
พอครับ
น่าฟังไหม
น่าฟังครับ
คิดนะอย่าไม่คิดนะ
คิดครับ
ต้องคิดก่อนนะ
คิดครับก็ฟังเขาตั้งแต่ร้องทีแรกแล้วครับเขา
อ่ะฮะ
เขาร้องเพราะดีครับ
น่าดูไหมเอ๊
น่าดูครับ
พวกหนูมาตรฐานต่ำเนาะ โอเคเสน่ห์มีไหมคะเบล
เออ
มีหรือไม่มี
มี
แสดงว่าส่วนใหญ่ก็ยังพึงพอใจกับคุณภาพระดับนี้ถูกปะ ใช่ไหมคะ
ค่ะ
ถูกไหมยังยังพอใจในในพี่ฟุกระดับนี้ อ่ะบีมเห็นยังไง
คือร้องไม่มั่นใจ ร้องแล้วเหมือนแบบจังหวะมันคล่อมอยู่อะ แล้วก็เหมือนร้องแล้วแบบ รู้สึกว่ากังวลมากครับ
ยาวไปยาวไปละ ยาวไปละ
รู้สึกกังวลมากครับ
เดี๋ยวนะ ยาวไปครูกำลังจะให้หนู work แบบนี้ว่าถ้าหนูจะเป็นคน comment เพื่อนอะเราไม่ใช่ผู้รู้
ครับ
นะคะเรา comment กันไปเดี๋ยวงงแล้วย้วยให้ comment แค่ว่าชอบไม่ชอบดีไม่ดีชอบชอบและส่วนใหญ่ชอบหรือไม่ชอบอันเนี้ยมันก็จะช่วยช่วยเอ่อช่วยเตรียมตัวให้ทีมเราอะในระดับหนึ่งว่าจริงๆอันนี้ผ่านเกณฑ์แล้วและอย่าลืมบางทีพวกหนูมาตรฐานต่ำนะหนูเป็นความพึงพอใจจริงๆหนูต้องเป็นคนดูจริงๆอะต้องต้องแสดงเป็นคนดูแล้วรู้สึกเป็นคนดูว่าเอ้ยดีละอ๋อเออก็ดีนะเออไม่ดีเดี๋ยวพี่ฟุกก็จะโกรธอะไรเงี้ยมันจะมีเรื่องเองไม่ได้ถามพี่หนูว่าจริงๆฟังหรือยังถ้าเกิดชอบมันมันจะมาเลยมันไม่มีเหตุผล มันไม่มีเหตุผลถูกปะเพราะไหม เพราะไหมคะ
พอครับ
ค่ะน่าฟัง
น่าฟังครับ
น่าดูไหม
เขายังไม่เหมือนคราวที่แล้วยังไม่น่าดูพอครับ
น่าดูไหม
น่าดูไหม
ไม่ครับ
ไม่น่าดูหนูเห็นข้างหลังหนูจะรู้ว่าไม่น่าดู
แค่ข้างหลังก็เห็นแล้วครับ
โอ้โหเถียงครูเหรอ โอ้โห
วีคนี้ก็คือชัดเจนนะ
เบนอยากให้เขาเป็นเหมือนคราวที่แล้วครับคราวที่แล้ว
แล้วทำไมทำไมเบนยืนคุยครูไปอย่างเงี้ยแล้วก็ไปอย่างเงี้ยเอาไงจะต่อยไหม ต่อยกันป่ะล่ะ อ่าห้องแล้วต่อยตองไปแล้วนะไปถามตองดู โอเค อืม คือตอนนี้ใช่ไหมคะเด็กๆต้องกลับมาครูคิดว่าวีคเนี้ยการตีความมันหมายความว่าเราต้องรู้ว่าเพลงสื่อสารอะไร แต่พี่อู๋ไม่นิยมให้เล่นเป็นตัวนั้น เพราะว่า เพราะว่าจริงๆวีคนี้เราควรจะ be artist เป็นนักร้องมาก
อืม
ๆนึกออกปะนักร้องมันคือสื่อสื่อความหมายถ่ายทอดให้คนดูฟัง เราพี่ไม่ค่อยอยากให้ลงไปเล่นเป็นตัวนั้นๆ เพราะบางทีเดี๋ยวพอเล่นนั้นน่ะหนูก็จะไม่กลับมาดูแลเรื่องการร้องการสื่อสาร เข้าใจนะ นะเอาเป็นแค่เอาเป็นแค่เป้าให้เราเห็นว่าเนื้อเพลงบอกอย่างไร นะคะพี่ว่าหนูจะต้อง ต้อง work กับเพลงนี้ใหม่สำหรับฟลุก แล้วก็ไม่ต้องติดใจเรื่องรูปแบบตอนนี้ฟลุกจะเป็นอีกคนหนึ่งที่เห็นตัวอย่างชัดว่าไม่ได้ใช้ใจ ก็เลยยังขนาดร้องเพลงยังกังวลว่าอยู่ขาไมค์เยอะไม่เยอะเนี่ยแสดงว่า ใจไม่ได้ใช้ถ้าใจใช้มันจะไปเลยแหละมันจะเป็นนักร้องแบบจะได้เห็นแววตาของถังเลยว่า เมื่อไรจะเห็นบรรยากาศของห้องเห็น ลมหายใจของเพื่อนอะไรต้น
รอครูบอสไหมครับ
อ๋อคุกใช่ใช่แป๊บหนึ่งนะขอโทษต้น เข้าใจปะนั่นคืออย่าไปติดรูปแบบ ร้องไปเลย ครูว่าหนูร้องน่าฟังครูไม่รู้ว่าร้องดีหรือเปล่าแต่ครูว่าหนูมี character แต่ก็มันมีแบบตอนสูงๆอ่ะ มันงงๆนิดนึงว่าจะไปไหนโอเค คนต่อไปค่ะ เข้าใจวิธี work นะพรุ่งนี้เวลาอยู่กันเองหนูต้อง work ว่าอ่ะร้องชอบไม่ชอบไม่เพราะไม่น่าฟัง พูดไปเลยเพราะมันความรู้สึกคนดูก็ดูด้วยความรู้สึกคนโหวต